พุทธมณฑลอีสาน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองศิลากันครับ
อย่าล้ำเส้นจ้า
ครับผมไพรัตน์ ทวีวรรณนายกเทศมนตรีเมืองศิลาครับพุทธมณฑลอีสานเป็นสถานที่อยู่ในเทศบาลเมืองศิลาจังหวัดขอนแก่นนำพุทธมณฑลมาอยู่ที่นี่หลังจากสร้างเสร็จได้มอบให้อบจ.ผู้ดูแลผมมาเป็นนายกเทศมนตรีซึ่งพี่น้องประชาชนคนศิลาได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตำบลเราอยากจะได้นำมาดูแล ก็เลยทำหนังสือถึงผู้ว่าแล้วขอถึงท่านนายกอบจ.แล้วท่านอนุญาตให้เทศบาลเมืองศิลาเข้ามากำกับดูแล ซึ่งในปีนี้จะเป็นปีเริ่มต้นที่เราดูแลแล้วก็มาเข้าบูรณาการหลังจากที่โยธาธิการผังเมืองได้ดำเนินการก่อสร้างเสร็จปลายธันวาเราจะจัดที่นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ สมบูรณ์แบบของเมืองขอนแก่นและภาคอีสานจะต้องสร้างให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพุทธมณฑลเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ทุกคนทั้งภาคอีสานนะครับได้เคารพนับถือเราจะต้องทำกิจกรรมเรื่องศาสนาวัฒนธรรมมาอยู่ที่นี่จังหวัดขอนแก่นว่าให้ความสำคัญอยู่แล้วมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาไม่ว่าเข้าพรรษาออกพรรษาวันมาฆบูชาวันอะไรต่างๆทางศาสนาก็จะมาทำกิจกรรมกันที่นี่ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้จัดงานมินิมาราธอนของปีที่แล้วผ่านไปก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากได้รับความชื่นชมจากคนทั่วโลกนักมาราธอนทั้งภาคหรือทั้งระดับประเทศมาวิ่งกันที่นี่และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับ
หลังจากมีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยส่งมอบงานให้เราเราจะจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชพุทธมณฑลอีสาน7วัน7คืนในช่วงเดือนมกราในวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 มกราอันนี้เราได้เตรียมงานเตรียมกิจกรรมเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วจะเป็นกิจกรรมประจำปีเหมือนงานไหมเหมือนงานเกษตรอีสานที่อยู่ที่นี่
ครับ มีมหรสพมีศิลปินดารานักร้องความสุขให้พ่อแม่พี่น้องเรา
ได้เตรียมไว้หมดแล้วครับวันแรกนี้ปฐมบันเทิงศิลป์
โอ้โห
เสียงอีสานนะครับ มีมหรสพ7วัน7คืนนะครับฟรีตลอดงานจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดทุกคนที่ผ่านจังหวัดขอนแก่นจะต้องเข้ามาสักการะที่นี่ตรงนี้จะไม่เงียบเหงาแล้วครับจะมีเหมือนเราไปนครปฐมเราไปพุทธมณฑลนครปฐมเราไปโคราชเราไปหลวงพ่อโตถ้ามาขอนแก่นเราต้องมาพุทธมณฑลอีสานที่นี่แล้วจะทำให้เกิดกิจกรรมการค้าการขายพี่น้องประชาชนในคนในเมืองขอนแก่นเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ชุมชนสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนคนขอนแก่น
กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย ครับ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับใครที่มาเดินทางมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพี่น้องชาวขอนแก่นบ้านเราอยากจะมาเที่ยวนะครับตรงนี้ให้จับตาดูไว้เลยครับต่อไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นมากราบไหว้สักการะอัฐิของหลวงพ่อคูณ
ใช่
มากราบไหว้นะครับเป็นสิริมงคลนะฮะให้กับตัวเองแล้วก็ยังได้เที่ยวงานต่างๆและกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองศิลาด้วยนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีไพรัตน์ทวีวานยังไงฝากติดตามพุทธมณฑลอีสานด้วยนะครับ
ศิลาเมืองน่าอยู่ทันสมัยภายใต้คุณภาพชีวิตที่ดีบนวิถีเศรษฐกิจพอเพียงเจริญรุ่งเรืองสู่ศิลามหานคร
ขอนแก่นอย่าล้ำเส้น